ค่ะท่านผู้ชมคะเราก็ได้มาเจอนักปรัชญาอีกท่านหนึ่งนะคะ ไม่ทราบว่าท่านกำลังยืนทำอะไรอยู่เราไปสัมภาษณ์ท่านกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะเราก็ได้มายืนอยู่กับนักปรัชญาอีกหนึ่งท่านนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นนักปรัชญาผู้คิดค้นปรัชญานิรันดรนิยมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอยากจะให้ท่านช่วยอธิบายเกี่ยวกับปรัชญาของท่านหน่อยนะคะ
ค่ะสำหรับปรัชญาของดิฉันนะคะ คือเป็นปรัชญาที่เกี่ยวข้องกับ เป็นปรัชญาที่เชื่อว่านะคะ โลกนี้จะมี บางสิ่งที่คุณค่าและก็มีถาวรนะคะ แล้วก็จะไม่เปลี่ยนแปลง คือเราสามารถที่จะอนุรักษ์และถ่ายทอดไว้ให้คนรุ่นหลังได้นะคะค่ะสำหรับหลักสูตรในเนื้อหานี้นะคะ คือเด็กเนี่ยจะได้รับการสอนในวิชาที่เป็นพื้นฐาน แล้วก็สามารถที่จะให้เด็กเนี่ยได้รู้จักและเกิดการเรียนรู้นะคะ อย่างเช่นพวก ศาสนา วรรณคดี ปรัชญา คณิตศาสตร์ต่างๆนะคะค่ะสำหรับการจัดการเรียนการสอนนะคะ คือจะเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยจดจำแล้วก็ ผู้สอนเนี่ยจะใช้การบรรยายแล้วก็การซักถามค่ะ
ค่ะค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเราก็ได้ทำการสำรวจมาแล้วก็เยอะนะคะ เราก็ไม่ทราบว่าจะมีนักปรัชญาอยู่ณที่นี้อีกหรือเปล่าคะเราก็ได้เชิญนักปรัชญาท่านนี้นะคะ เชิญไปสำรวจกับเราด้วยนะคะ ตามมาเลยค่ะใช่เลยค่ะ